นี้นะครับก็คือเป็นการมาเที่ยว อยุธยาแบบ แบบงง มาเลย แล้วการแต่งตัว เหมือนนอนอยู่บ้านแล้วก็ อุ้ย โอ้ my gosh โอ้ว้าว ชาวเน็ตอยุธยาคือต้องมนอ่ะ โห ร้าน The Wine นะครับ นี่ อุ้ยตาชัวตาชัวปู่ย่าหลาย มากับคู่รักก็คือต้องรับบทเป็นตากล้องทั้งวัน นี่งง สำหรับแกงคั่วหอยขมนะฮะ น้ำพริกลงเรือคือที่สุดอะ จะตายเลยน้ำพริกลงเรือ เอาวะ สามารถแบบ กินแค่น้ำพริกลงเรือ กับข้าวได้เลยอะ ดีครับชาวเน็ตตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่วัดใหญ่พนัญเชิงซึ่งน้องอะตอมก็คือเหมือนเคยมาอยุธยาแต่ไม่เคยมาที่นี่ ซึ่งพอเข้ามานะจะบอกให้ฟังว่า เฮ้ยทุกคนมันดีมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะครับ โอ้ my god อุ้ย โอ้ my gosh โอ้ว้าว ชาวเน็ตอยุธยาคือต้องมนอ่ะ โห แล้วก็มีตรงนั้นนะฮะที่สามารถขึ้นไปข้างบนได้ อุ้ยน่าขึ้นไปอ่ะ น่าขึ้นไปนะครับ อันนี้พอไม่มีผู้คนนะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตถอดแมสนิดนึง นะครับ ทุกคนครับแนะนำเลยนะฮะสำหรับ วัดใหญ่พนัญเชิงไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อถูกไหมแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสยังไม่เคยมาหรือมาแล้ว ก็จะอยากกลับมาอีก เรียนเชิญนะฮะซึ่งดีมาก นะครับเวลามาเดินก็เหมือนเราได้ทำสมาธินะเพราะว่าที่นี่ก็คือจะเงียบสงบมากแล้วก็จะมีแต่เสียงแบบ เสียงนก นะครับซึ่ง ทางเราก็คือชอบมากนะครับแต่งกายให้สุภาพนะ นี่ทุกคนเจดีย์เก่า และบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้ก็คือเป็นการมาเที่ยวอยุธยาแบบ แบบไม่มีการแพลนอะไรทั้งนั้นก็คืออ้าวรู้ตัวอีกทีอ้าวมาอยุธยากันนะเออ แบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเสร็จจากวัดนี้ ก็ไม่มีแพลนอีกนะฮะลุ้นกันว่าจะไปไหนต่อหรือจะทานข้าวหรือจะอะไรตาอะไร ทุกคนสวยจัง ชอบอ่ะ ชอบแบบชอบมากแบบเป็นพิเศษ รู้สึกแบบ รู้สึกดีที่ได้มานะครับฉันชอบจริงๆ My God เวลามาเที่ยวสถานที่แบบนี้นะครับต้อง ระมัดระวังเรื่องความสะอาด อย่าเผลอเรอหยิบ อะไรกลับไปนะครับไม่ควรนะครับ นี่ ทุกคนครับ อยากให้ดูตรงนี้มาก คืออยุธยาเนี่ยมองมุมไหนก็คือสวย ทุกมุมไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยสร้างได้อย่างนี้จริงๆเลยเหรอเอาดีๆ เอาดีๆ ชอบมาก รู้สึกดีมากเลยอะ รู้สึกเป็นการมาที่แบบ เยียวยาหัวใจอะ I love ไม่รู้จะบรรยายยังไงอะทุกคนแต่มันรู้สึกดีมาก ชอบการเที่ยวแบบนี้เที่ยวเชิงประวัติศาสตร์เที่ยวการเชิงดูแบบเมืองเก่าๆนะครับ มันเงียบสงบอะมันรู้สึกว่าโอ้ บรรยากาศที่คุ้นเคย วัดนอนนะครับแล้วก็สามารถมาทำบุญนะครับบริจาค เป็นนี่ทุกคนตู้บริจาคครับก็คือเขาจะมีการห่มพระนอนอยู่ด้วยนะครับจีวรนะครับ ทำบุญได้ นะฮะแล้วก็สามารถร่วม บริจาคได้เนี่ยคือแลกแบงค์ย่อยไว้แล้วไปทำบุญกันจ้า ไปจ้า ทุกคนครับจุดนี้คือแนะนำเลยถ้าเกิดมาก็คืออยากให้มา เมื่อกี้ที่บอกไปว่าจะมีการเปลี่ยนผ้า อยู่เรื่อยๆนะครับ มาไว้สักการะกันได้นะครับ ขอโทษในความผิดพลาดนะคะที่เข้าใจว่าที่นี่คือวัดใหญ่พนัญเชิงทุกคนที่นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังจะไป ร้านเอ่อออร์แกนิกก็คือขายพวกอาหารขนมเพื่อสุขภาพนะครับซึ่งนอกจากเดินไป vlog ไปก็คืออีกมือหนึ่งก็คือต้องคอยถ่ายให้พี่สาว คือเป็นบ้าป่ะพี่สาวเนี่ย ทุกคนครับตอนนี้ก็คือเราถึงยังสถานที่ที่เขาพามาแล้วทุกคน ร้านน่ารักมาก ชื่อร้าน Organic Room นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Organic Room นะครับทุกคน ร้านน่ารักมาก ชาวเน็ต ขอทำเสียงเล็กเสียงน้อยเลยร้านน่ารักจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อขนมกันซึ่งการซื้อในครั้งนี้ก็ เป็นทุนของพี่สาวนะครับ เพราะว่าไปไหนกับพี่สาวไม่เคยจ่ายเองอยู่แล้ว ชาวเน็ตดูดิ ร้านน่ารักมากเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปหน้าร้านนะฮะเป็น signature เชื่อว่าหลายๆคนนะครับกว่าจะเข้าร้านนี้ได้ก็เป็นชั่วโมงเพราะต้องถ่ายรูปก่อน สวัสดีครับชาวเน็ตตอนนี้ก็คือแอบถอดแมสอีกแล้วนะฮะแต่ว่าเอ่อไม่มีคนนะฮะซึ่ง นี่ ที่ story ให้ดูเอ้ย ที่ถ่ายให้ดูนะครับว่าอยู่ร้าน Organic Room นะฮะขายพวกแบบว่าขนมคลีนอาหารคลีนซึ่งมุมนี้ก็คือ ดีมากยอดเยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ มา snap ให้ดูฮะใส่ฟิลเตอร์นิดนะเพราะว่าโดน โดนแดดอโยธยาเผาไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าทริปการมาอยุธยาครั้งนี้ก็คือมาโดยไม่รู้อะไรเลย ซึ่งดีเฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันคือร้านอาหารหรือมันคือสวนนกหรืออะไรอุ้ยข้างในยิ่งใหญ่อะ เวอร์มาก เดี๋ยวให้ดูนะครับ ชาวเน็ต อย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวให้ดูเฮ้ยข้างในเวอร์จริงทุกคนดูสิ สะพรึงพึงเพลิดไหม ร้าน The Wine นะครับ นี่ อุ้ยตาชัวตาชัวปู่ย่าหลาย โอ้ยดูอะตาเม โอ้โห อุ้ยเข้ามาก็ได้ยินเสียงดนตรีเลยทุกคน ดีมาก ก็คือมากับคู่รัก มากับคู่รักก็คือต้องรับบทเป็นตากล้องทั้งวัน นี่งง ทุกคน ด้านในบรรยากาศดีมาก อุ้ย อุ้ย เสียง ทุกคนครับ ก็คือร้านอยู่ริมน้ำเลย ซึ่งดีมาก บรรยากาศกำลังดีมาก แต่ ข่าวร้ายก็คือตอนนี้โซนริมน้ำก็คือเต็ม เพราะว่า ชาวเน็ต เราเน็ตไอดอลทั้งหลายก็คือนิยม ริมน้ำนะฮะ อาจจะต้องไปอยู่โซนอื่น โอ้ยดูวิวสิครับ โอ้ยฉันจะหาวิวได้ที่ไหนอีก บอกลาโซนริมน้ำนะครับ ครับ อุ้ยสนุกแล้วสิครับชาวเน็ต เราก็คือไม่ธรรมดาอยู่แล้ว โซนริมน้ำไม่ได้ เราก็มาโซนในห้องแอร์ แต่จะให้นั่งเออ ข้างล่างก็คือไม่เอา วนกันให้คลื่นไส้ไปเลยครับชาวเน็ต โอ้ตาย โอ้ตายชาวเน็ต อุ้ย อย่าตรงนี้แหละได้แล้ว
น้ำพริกลงเรือค่ะ นี่จะเป็นปลากระพงราดพริกขี้หนูค่ะ
ครับ อาหารเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ซึ่งทางเราก็คือชาวเน็ตครับ คิดถึงน้ำพริกมากเลยอ่ะ กินเลยนะ ไม่รอใครแล้วชาวเน็ต เป็นน้ำพริกลงเรือนะครับ ขยำกับข้าวแบบนี้นะครับชาวเน็ต โอ้ย มันจะฟินขนาดไหนล่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ มาครับชาวเน็ต โอ้ยโอ้ย โอ้ยยากลำบาก อืม คือดี นัว อืม รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ หอมแล้วก็มีเผ็ดตอนปลาย อืมคำนี้กับชะอมนะ อืม คือฟินอ่ะเห็นปะ
อืม น้ำพริกดีมาก
อันนี้นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็น ปลากระพงราดพริกขี้หนูสวน อือหือ โอ้ my god
น้ำพริกดีมาก
แต่ถ้าเรา
อืม
เอาน้ำพริก บนปลา จะขนาดไหน อืม เดือด ไหนเอาตักมาให้หน่อย คือแพ้กุ้งนะครับแต่พี่สาวบอกว่าต้มยำกุ้งนี่ก็คือที่สุดแห่งวงการเพลง
ตักให้ตอมไปกินแล้วกัน
อยากให้ลองอ่ะ
ลองชิมน้ำไปก่อนอ่ะ
ชื่อของสวน
จ้ะ
ขอตัก
นี่นะครับ โอ้ยจะได้ชิมบอส เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับ ต้มยำกุ้งที่ทางเราทานไม่ได้เราทานแค่เห็ดกับน้ำ
อืมดีๆนะระวัง
อืม
อืมดีมาก
ฟิน กับข้าวแบบเนี้ย แกง จ้ะ
จะชิมให้ดู
คนกินกุ้งได้เนาะ พี่สาวจะชิมให้ดูนะครับ
อืม น้ำ
เออ
น้ำอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ขอเขาขอ
อันนี้นะครับทางเราก็คือ request เองนะครับอันนี้ก็คือจ้วงอันนี้มีช้อนกลางจ้ะ
ขอจ้วง
อันนี้ก็คือเป็นแกงอะไรนะ
หอยคั่วหอยขม
แกงหอยโขมแบบบ้านๆนะครับ
ชิมทุกอันเลยอ่ะจริง
คือเป็น feel ที่ถึงเลย feel บ้านๆอ่ะทุกคน นี่นะครับ ราดบนข้าวอย่างนี้เลย สำหรับแกงคั่วหอยขมนะฮะ ออกหวานนำ แต่ที่ยืนหนึ่งในใจเสมอน้ำพริกล่องเรือ
ลงเรือนะ ยำจิ้ม
ครับ ปลาดุกฟูนะ น้ำพริกลงเรือคือที่สุดอะ จะตายเลยน้ำพริกลงเรือ โอ้ย
แป๊บนึง จะถ่ายรูปไป
สามารถแบบ กินแค่น้ำพริกลงเรือ กับข้าวได้เลยอะ อันนี้คือยำชะอมชุบไข่ทอดนะครับ
โอ้ยป๊าป๊าเหยียบเท้า
ถึงเนาะ มาอยุธยานะครับต้องควรสั่งเลยพวก ปลานะครับพวก
ต้มยำดีปะ
เอ่อแกงแจงน้ำพริกต้มยำนะฮะต้องสั่งเลยแนะนำ โอ้ย enjoy มากครับ รบกวนทีครับอุ้ย อุ้ยเค้กครับเอ้ยเอ้ย ทำกันได้ไง
เป็นยู
อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวนะครับร้านนี้ก็คือมีพวกเบเกอรี่ด้วยซึ่งเบเกอรี่ก็คือทางร้านทำเองนะครับ
เก็บเลยนะคะ
เข้าใจวันนี้กินได้ฮะอันนี้ก็คือเป็น ใบตองนะครับอุ้ยเดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ ทางเราก็คือจะกินข้าวสลับหวานข้าวสลับหวานไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย ตูนอย่าเล่นมัน มันลำบากนะทำอย่างเงี้ย อันนี้นะครับเค้กมะพร้าว
อุ้ยอร่อยมากเลยตรง
นุ่มมาก แล้วหอมอ่ะ นุ่มมากอันเนี้ย แล้วหอมมะพร้าว อืม ครีมดีอ่ะ เออ
ลองลองอันนี้
ครีมดีมากเลยอ่ะ
ไอติมดีมาก
จริงเหรออุ้ย เค้กมะพร้าวเออเค้กมะพร้าวดีอะอยากซื้อกลับอ่ะ ครับ ปึ๊บ ขอบคุณครับ มีโรตีกรอบด้วยครับ โอ้ย เฮ้ยเค้กมะพร้าวดีนะคุณแม่ต้องให้เหลือให้บ้างนะ
เฮ้ยโรตีกรอบอ่ะ
อ๋อ อืม ถ้าในส่วนของหวานนะ พี่ให้เค้กมะพร้าว คือ the best ของคาวก็คือให้ เอ่อน้ำพริกลงเรือ ดีมากเลยครับชาวเน็ต เดินมองเขาจับมือกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ คนโสดอย่างเราก็ต้องสตรอง สนุกมากครับสำหรับการเที่ยวอยุธยาในครึ่งวันนี้นะ เดี๋ยวไว้รอบหน้าจะหาเวลามาเที่ยวอีกแบบเต็มๆ ไปหลายๆวัดแล้วก็ไปตามกินหลายๆร้านนะฮะ รอดูกันได้เลยครับ ลาแล้วครับ